สวัสดีค่ะ วันนี้นำชุดรุ่น G ศูนย์ หนึ่ง สี่ มาให้คุณแม่ๆได้ชมกันนะคะ สีนี้นะคะจะเป็นสีกระปินะคะ สวยมากๆสำหรับลูกค้าที่อยากหาเสื้อลูกไม้สีกระปิใสๆสักตัวหนึ่งนะคะ จะเป็นแขนตรง แล้วตีระบายตรงด้านล่างแบบนี้นะคะสำหรับคุณแม่ที่เล่นลูกไม้เห็นตัวนี้อย่าอย่าพลาด อย่าขัดใจตัวเองค่ะ ซื้อเลยค่ะในราคาโปรโมชั่นนะคะ เสื้อและกระโปรงยกชุดเพียงราคานะคะ หนึ่งพันหกร้อยเก้าสิบ บาท เป๊ะปังเวอร์แบบนี้ด้านในใช้ผ้าวาเลนติโนเนื้อนิ่มอย่างดีด้วยนะคะ ด้านหน้าด้านหลังนะคะ เราใช้ลูกไม้เต็มหมดนะแม่นะ เสื้อลูกไม้คุณภาพจัดโปรแรงขนาดนี้นะคะ หนึ่งพันหกร้อยเก้าสิบ บาทได้เสื้อและกระโปรงนะคะ คุณแม่อย่าพลาดเด็ดขาดนะคะ detail แบบสุดๆแบบนี้เลยนะคะ สีสวยมากค่ะ รุ่นนี้คุณแม่สนใจทักแชท add ไลน์ได้ที่ ไลน์ แอด wilaibrands นะ หรือ ศูนย์ เก้า ห้า สาม เจ็ด หก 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 ห้า เก้า จ้า